สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ bluebell boo คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิป ในยามดึกอีกแล้ว วันนี้เบลไม่ได้มาขายแซนด์วิชนะคะทุกคนแต่ว่าเบลมา ป้อนนมลูกสกั้งค่ะ ขอโทษนะทุกคน energy ไม่มีเลยอ่ะตอนนี้กี่โมงแล้วเดี๋ยวขอดูแป๊บนะเบลใช้อันนี้มาวางกล้องนะคะ ถ้าอย่างงี้มันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเห็นไอ้ตรงนี้ไงมันเห็นไม่ได้ใช่ป่ะเบลก็เลยต้องเอามือถือมาวาง ตอนนี้เห็นไหม ตีสามแล้วเดี๋ยวเบลขอวางก่อนนะมันไม่ได้อะอย่างงี้มันต้องวางงี้ชึบ มันก็จะดีขึ้นเข้าใจไหมหัวเบลก็ไม่ขาดด้วยอะไรอย่างนี้นะทุกคนก็วันนี้นะคะตอนเย็นเนาะก็สกั้งเบลเนี่ยก็คลอดลูกนะคะก็ค่อยๆคลอดมาเรื่อยๆนะตอนแรกก็เห็นสองตัวแล้วก็มาเห็นสามตัวแล้วก็ผ่านไปเลยสองชั่วโมงนะคะก็คลอดตัวที่สี่ออกมานะคะ
ตัวที่สี่ออกมาแล้วนะคะเพิ่งออกมาเลยกำลังทำความสะอาดแล้วนะคะ นู่นนะไม่แน่ใจว่าหมดหรือยังนะคะ
ไม่น่าเกินสิบนาทีนะคะก็เป็นตัวที่ห้าเนาะ
ตัวที่ห้ามาแล้วนะคะ กำลังเลียอยู่เลยนี่กำลังนิ่งอยู่เลยเนาะ ลุ้นทุกตัวนะคะว่าจะรอดไหม ให้ขยับแล้วขยับแล้ว
ก็คือตอนนี้มีห้าตัวนะคะตอนแรกเนี่ยเบลก็ยังให้คุณแม่เนี่ยเขาเลี้ยงก็คือลูกหอมเลี้ยงเนาะแต่ว่าโอ๊ตบอกว่าสักพักหนึ่งก็คือนานเหมือนกันนะประมาณสักสองทุ่มเนี่ยแหละอยู่ๆลูกหอมเนี่ยเขาก็เหมือนลูกเขาหิวนมมั้งแล้วลูกแล้วลูกเขาก็เหมือนผสานเสียงร้องกัน อ่ะฮะแล้วลูกหอมก็ กระวนกระวายอยากมาหาพวกเราคืออยากออกจากกรงด้วยแล้วก็แบบวิ่งมาหาโอ๊ตหาเบลคือไม่เอาลูกแล้วอะไรเบลก็เลยตัดสินใจว่าโอเคไม่เป็นไรเพราะไงเบลก็เตรียมพร้อมแหละว่าเราจะเลี้ยงเองเพราะว่าเบลเตรียมพร้อมตั้งแต่ขวดนมแล้วก็มี เบลเตรียมพร้อมแบบเอามีขวดนมแล้วแล้วก็มีนมเรียบร้อยหมดแล้วนะคะเผื่อในกรณีแบบนี้เพราะเบลเข้าใจคือเบลอะรู้จักลูกเบลดีไงว่าลูกหอมอะ เขาเป็นคนแบบไหนนะคะเบลก็เลยต้องมานั่งป้อนนมกันเนาะซึ่งการป้อนนมก็เป็นไปตามที่คาดไว้นะคะก็คือไม่ได้นอนตอนนี้เบลป้อนทุกๆชั่วโมงเลยเพราะว่าหลานๆเบลเนี่ยเขาไม่กินแบบว่ากินน้อยอะไรอย่างเงี้ยกินได้แค่ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม อะไรเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แบบแล้วก็ต้องมีเช็ดตรงขอบปากด้วยเบลก็คิดว่าน่าจะกินจริงๆก็น่าจะสัก ศูนย์จุดหนึ่ง กว่าๆ ศูนย์จุดสอง เท่านั้นเองเบลก็เลยป้อนทุกชั่วโมงเนาะเพราะว่าปกติเนี่ยเขาบอกให้ป้อนทุกๆสองชั่วโมงแต่เบลคิดว่า ไม่ได้อะมันน้อยไปอะไรเงี้ยก็เลยป้อนทุกๆชั่วโมงนะคะแต่บางบางอันก็กินเยอะนะก็สลับสลับกันไปอะทุกคนบางตัวกินเยอะชั่วโมงนี้อีกชั่วโมงนึงก็ไม่กินเลยกินน้อยอะไรเงี้ยก็สลับสลับกันไปนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูหน้าหลานๆของเรากันดีไหม โอ๊ตนะคะ ตื่นเต้นสุดเฝ้าสุดแต่ว่าตอนนี้โอ๊ตง่วงมากยอมแพ้ยัง
เออยัง
<laughs> ตอนนี้เบลกับโอ๊ตก็เลยมานั่งดูแฮร์รี่พอตเตอร์ย้อนหลังกันนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เครื่องรางยมทูตภาคหนึ่งอยู่ในฉากนี้นะคะ ไปดูหลานๆกันเราจะให้ดูตั้งนานแล้วใช่ไหมเมื่อกี้โอ๊ตตื่นมาก็เลยแวะที่โอ๊ตนิดนึงไปดูหลานๆกันค่ะนี่ก็เป็นผ้าของพี่ตือ ดูสิ หนึ่งสองสามสี่เอาหายไปไหนตัวหนึ่ง ต้องคอยดูนะคะคอยเช็ค เอ๊ะอยู่นี่ ไปอยู่กับเพื่อนไหมลูกไป เดี๋ยวหนาวหรือเปล่าใช่ไหมหนาวไปอยู่กับเพื่อนไปไป ซึ่งเวลาที่เขาหนาวนะคะเบลก็จะมีอันนี้ให้ จะแดมคุณคุณไหมทุกคนอันนี้คือตั้งแต่ลูกหอมแล้วนะลูกเหม็นลูกหอมก็ใช้อันนี้แหละหนีบอย่างนี้ไอ้ชิบ ป้าบเข้าไป ปึ๊บอย่างนี้นะคะแต่อย่างเงี้ยมันตรงเด็กเกินไปทุกคนเบลต้องเคียงหน่อย กลัวว่า มีปัญหาอะไรเดี๋ยวตกใส่เด็กนะคะ เอาเฉียงหน่อยเฉียงหน่อยแล้วทำไมมัน ทำไมมันแอชแชป มันไม่ได้ตรงเด็กซะทีเดียวนะคะก็จะตรงตรงนี้มากกว่า อันนี้จะเป็นไฟแบบอินฟราเรดนะคะจะไม่มีแสงเนาะจะไม่รบกวนเด็กๆนะคะ จะมีสวิตช์เปิดปิดตรงนี้นะคะ เร่งไฟได้อะไรอย่างนี้นะคะแต่อันนี้จะเป็นดวงเล็กทุกคนไม่ไม่ได้แรงมากนะคะ มีคนหลับอีกแล้ว หลับแล้วเหรอ
อืม
หลับยัง ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ไหวไหมครับ
เลย
โอ้ยทรมานน้องโอ๊ต ก็จะเป็นประการราชนี้แหละทุกคนนะคะการ เดี๋ยวไปนั่งคุยกันการดูแลก็จะยากประมาณนึงนะคะยากตรงอดนอนเนี่ยแหละทุกคนแล้วเพราะว่าเราก็ต้องเฝ้าดูเนาะเผื่ออุบัติเหตุอะไรขึ้นมานะคะเบลไม่อยากตื่นมาแล้วแบบเออเสียใจอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเรามาป้อนนมกันในชั่วโมงถัดไปเนาะอีกประมาณสี่สิบห้านาทีเบลก็ต้องป้อนนมอีกรอบแล้วงั้นเดี๋ยวไปเจอกันตอนป้อนนมแล้วกันค่ะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวขอตั้งกล้องเอาไว้นะคะ เบลไม่รู้ว่าจะเห็นมากน้อยแค่ไหนนะเดี๋ยวเราจะมาป้อนนมกันอ้อเบลจะบอกว่าตอนนี้นะคะไม่ได้มีห้าตัวนะคะมีทั้งหมดเจ็ดตัวนะคะโอ๊ตเพิ่งไปดูในคอกลูกหอมเพิ่มเติมนะคะมีผมอีกสองตัวโอ๊ตบอกว่าตอนแรกนึกว่าตายแล้วใช่ไหมโอ๊ตเนาะ
ใช่
ใช่ โอ้ชิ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 มานี่นะลูกเด็กน้อย ดูเยอะเลยนี่มาอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง ดูสิดูเยอะเลยทุกคน โหเยอะดูเยอะเลยเนาะเพิ่มอีกสองตัว
โคตรเยอะ
เดี๋ยวตอนแรกเลยก็คือเราต้อง เช็ดก้นเขาก่อนเพื่อกระตุ้นด้วยน้ำอุ่นนะคะเพื่อกระตุ้นระบบขับถ่ายเขานะคะอันนี้เดี๋ยวเราจะช่วยกันเร็วๆสองคนเลยแล้วเดี๋ยวป้อนป้อนนมเดี๋ยวเราจะเป็นคนป้อนคนเดียวนะคะแล้วก็ปิดท้ายด้วยกระตุ้น ระบบทางเดินอาหารอีกรอบหนึ่งนะคะ ระบบทางเดินอาหารใช่ไหม
ขับถ่ายเหรอ
ระบบขับถ่ายอะทุกคน <laughs> โอเคมึนแล้วนะอย่าอย่าสนใจเบลมากมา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 เริ่ม จ๋าใครรุมทำร้ายใครรุมทำร้ายกันใครทำอะไรกันหืม ทำอะไร มัมก่อนโอเคโอ้โหสะบัดหน้าเหลือเกิน อ่ะป้อนหน่อยอ่ะมันกินนมลูก กินนมหน่อย กินนมหน่อย โอเคนะคะทุกคนเราจบแล้วนะคะกับเจ็ดตัวโอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเบลก็ต้องไปล้างนะคะล้างเนี่ยวิธีการล้างก็คือล้างเหมือนกับเด็กอ่อนเลยทุกคนก็คือเอาใส่น้ำร้อนนะคะชุบน้ำร้อนเลยนะคะจะได้แบบ ฆ่าเชื้อโรคเนาะจะได้ไม่ต้องมีสิ่งสกปรกติดอยู่อะไรอย่างนี้นะคะทุกคนเนาะส่วน เดี๋ยวเบลก็จะมาอัปเดตเด็กๆให้เรื่อยๆนะคะวันที่เบลลงอ่ะเด็กๆน่าจะอยู่กันได้ สี่ห้า วันแล้วแหละโอเคสำหรับวันนี้เบลก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนแล้ววันนี้ของทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะอย่าลืมมาอัปเดตให้เบลฟังบ้างนะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย